สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาบอกเกี่ยวกับวัคซีนมะเร็งเฉพาะบุคคล การรักษาโรคมะเร็งโดยฉายรังสี คือการใช้เคมีบำบัด เป็นการรักษาแบบเหมารวม ไม่จำเพาะเฉพาะบุคคล แต่ละคนจึงตอบสนองกับยาหรือรังสีแตกต่างกันไป นอกจากนี้มักเกิดอาการข้างเคียงรุนแรง และบางครั้งผู้ป่วยที่หายแล้วก็อาจเป็นมะเร็งได้แบบเดิม วงการวิทยาศาสตร์การแพทย์จึงมีความพยายามที่ทำวัคซีนหรือยาสำหรับโรคมะเร็งเฉพาะบุคคลขึ้น โดยมีวิธีการคือ เริ่มจากนำเซลล์ปกติของมะเร็งผู้ป่วยออกมาอ่านรหัส ดี เอ็น เอ จากนั้นเปรียบเทียบรหัสในตำแหน่งต่างๆ เพื่อหาว่ามีตำแหน่งใดที่เปลี่ยนแปลงไปบ้าง โดยเฉพาะตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับการสร้างโปรตีน